สวัสดีครับ วันนี้ จะมา นำเสนอนะครับ ไม้เซลฟี่ นี่เพิ่งสั่งมาจาก TikTok Shop ครับ ก็ใช้งานดีมากครับ สั่งมาสองอัน ครับเนี่ยครับรุ่น K28P ครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับ รูปร่างจะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> มันจะมีบลูทูธให้ เรากดชัตเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับ นะ อันนี้คือบลูทูธครับบลูทูธที่ว่ากดชัตเตอร์สำหรับถ่ายรูปนะครับเวลาเราอยู่ไกลๆนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ยืดนะครับมีขายืด ยาวจนสูงท่วมหัวนะครับ การติดตั้งใช้งานเราก็หมุนตัวนี้นะครับ หมุนตัวนี้ให้ขวางสำหรับ ใส่โทรศัพท์อย่างนี้นะครับ สำหรับใส่โทรศัพท์ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเปิด เราต้องเปิดบลูทูธด้วยนะครับ เราจะต้องเปิดบลูทูธในโทรศัพท์ของเรานะครับ เปิดบลูทูธ แล้วก็เปิดบลูทูธตัวนี้ที่แถมมานะ มันมีสวิตช์อยู่ มีไฟเขียวๆขึ้นนะ ทีนี้เราก็เลื่อนหาครับ คำว่าเซลฟี่ การเชื่อมต่อบลูทูธ เซลฟี่เชื่อมต่อแล้วนะครับเชื่อมต่อแล้วเพื่อ เอาไว้กดชัตเตอร์เวลาเราถ่ายรูปนะครับ เวลาเราถ่ายรูปเอาไว้กดชัตเตอร์นะครับ อันนี้เราต้องเข้ามาที่กล้องถ่ายรูป มาที่กล้องถ่ายรูป กลับ กล้องก่อน แป๊บเดียวครับ กดปิดเสร็จแล้ว กลับกล้องก่อน กลับแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายตัวผมเองให้ดูนะครับ อันนี้ต้อง ยืดขานิดหนึ่งให้มันยาว ตัวเราจะได้เห็นชัดๆนะแล้วเราก็ปรับเป็นแนวตั้งอย่างนี้ ปรับให้เป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ผมจะยืด ไปไกลๆ เพื่อได้เห็น ภาพของเราเองว่ามันอยู่ยังไงครับ แล้วก็ เราก็กดที่บลูทูธตัวนี้ครับกดเลยครับ นี่ครับมันทำงานแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ภาพในแกลเลอรี่ให้ดูนะครับว่ามันเป็นทำงานแบบไหนนะ อันนี้แสงมันอาจจะไม่พอ นี่ครับเสร็จแล้วครับมันถ่ายรูปให้เราแล้วนะมันถ่ายรูปให้เราแล้ว เราจะ กาง ให้ยาวนะครับมันมีขาตั้งให้เรียบร้อยเลยอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันสูง สูงมากๆเลยครับ ท่วมหัวผมเลยนะ ท่วมหัวผมเลย เดี๋ยวเอามา อยู่ไกลๆหน่อย เนี่ยครับ ท่วมหัวผมเลย เราสามารถปรับลงได้เราจะเอา ขนาดไหนนะ เราสามารถปรับลงได้แล้วก็ จับอย่างนี้ นะครับเอามาอย่างนี้นะครับแล้วก็ ปรับตรงนี้ ปรับตรงนี้เพื่อจะถ่าย ไกลๆนะเพื่อจะถ่ายอย่างนี้ครับ เราจะได้เห็นตัวเราหมดตัว หมดทั้งตัวนะครับ อันนี้ ราคา ไม่แพงครับหลักร้อยนะครับ ราคาหลักร้อย ถ้าสนใจก็ ดูที่ตะกร้านะครับดูที่ตะกร้า ที่อยู่ซ้ายมือ ของเราเนี่ยที่อยู่ซ้ายมือนะครับ อันนี้ปิดก่อน เราปรับระดับตั้งขนาดไหนได้หมดนะครับ ปรับให้มันตักให้มันเตี้ย แล้วเราก็กางขามันนะครับกางขา ก่อน แล้วก็ปรับลง ปรับลงให้มันเตี้ยครับ แล้วตัวนี้ไว้ใช้ทำอะไรเอาไว้หมุน360องศา หมุนได้360องศาเลย เวลาเราจะยืนถ่ายวิดีโอ ไลฟ์สดต่างๆนะครับ ปรับให้เตี้ยอย่างนี้ก็ตั้งบนโต๊ะได้ แต่ถ้า เราจะนั่งเก้าอี้เนี่ยแล้วเราก็ ไม่อยากจะถือ มากเราก็ตั้งแบบนี้เราก็ทำการไลฟ์สดส่องหน้าเราอย่างนี้ นะครับ เราก็เปิด เราก็พับมือจับลงนะเราก็ เปิดอย่างเงี้ยครับเปิด พูดได้สบายเลยเราก็ปล่อยมือได้เลยทีนี้นะครับ คุณภาพแข็งแรงดีครับ ถ้าเป็นตรงนี้จะเป็นที่ใส่กล้องถ่ายรูป ไอ้ตัวนี้พับตรงนี้ลงพับตรงนี้ขึ้นแล้วก็เราเอากล้องถ่ายรูปใส่ตรงนี้ แต่ส่วนมาก สมัยนี้เขาไม่ใช้แล้วนะรูปกล้องถ่ายรูป ใช้โทรศัพท์อย่างเดียวแล้ว อันนี้มันก็หมุนได้ แนวนอนก็ได้หมด แต่ถ้าไปเล่น TikTok แนวนอนมัน TikTok ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้มันมีปุ่มให้เรากดดูเต็มจอได้ละ TikTok นะครับ อันนี้คือ ไม้เซลฟี่ นะครับ ที่สั่งมาจาก TikTok นั่นเอง เขาเรียกว่า TikTok Shop นะครับมีตะกร้าอยู่นะครับมีตะกร้าปักอยู่ นะครับจิ้มไปเลือกดูที่ตะกร้าแล้วก็กดสั่งได้นะครับ จะมีการเก็บเงินปลายทางด้วยหรือเราสะดวกจ่ายก่อนเราก็กดจ่ายทาง banking ของเราได้เลย นะครับ มีทั้งปลายทางนะครับแล้วก็มีส่วนลด ต่างๆที่อยู่ในตะกร้านะครับกดจิ้ม จิ้มเข้าไปดูนะครับท่านจะเห็นราคาเห็น รายละเอียดรายละเอียดอยู่ในนั้นหมดนะครับ ใช้ดีมากๆเป็นผู้ช่วย ในการไลฟ์นะยืนไลฟ์ นอกสถานที่ต่างๆนะ หรือจะถือเป็นเซลฟี่ได้หมดปรับตรงนี้ เราก็ล็อก ให้มันแน่นนิดนึง ปรับให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะปรับ ได้ปรับไปไหนก็ได้หมด หมุนซ้ายหมุนขวาได้หมดนะครับหมุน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 ไปไหนเราถ่ายรูปเราจะตาม นะ นี่ครับคือไม้เซลฟี่ราคาถูกครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเองนะครับ รายละเอียดไปกดดูที่ตะกร้านะครับ ประมาณนี้นะครับ อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้เอามาใช้นะครับ สำหรับมืออาชีพที่จะสร้างตัวตนใน TikTok นะครับ สร้างตัวตนไลฟ์สดนะใน TikTok ขายของออนไลน์นะครับ หรือจะพา ไปเที่ยว ไปเที่ยวแล้วเราก็กางเพื่อจะถ่ายตัวเองมั่งถ่ายวิวมั่งนะครับไม่ต้อง อาศัยคนอื่น เราสามารถถ่ายเองได้หมดยืนถ่ายแล้วเราก็ กด บลูทูธตัวนี้นะครับ กดตัวนี้ปุ๊บมันก็จะถ่ายรูปให้เราทันทีนะครับ วิดีโอก็เหมือนกันพอเราเปิดวิดีโอปุ๊บ เราถอยออกมานะครับแล้วเราก็กดตัวนี้นะครับมันก็จะเริ่มสตาร์ทถ่ายวิดีโอให้เรา เมื่อเราพอใจเราก็กดตรงนี้ไม่ต้องเดินไปหามันนะไม่ต้องเดินไปหามันเราก็กด ตัวนี้เลย นะ กดตัวนี้ที่แถมมานะครับถ้าเราไม่ใช้งานเราก็ต้องปิดเพื่อประหยัดแบตเตอรี่นะปิดเลย อันนี้ผมเลิกใช้งานแล้วต้องปิดละ เพื่อเป็นการประหยัดแบตเตอรี่ นะครับ เสร็จแล้วก็ เอายัดไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวมันหาย ถ้าเอาไปเก็บไว้ มันจะสูญหายง่ายมันอันเล็กนิดเดียวเขาเรียกว่ารีโมท นึกชื่อเพิ่งนึกชื่อออก เพิ่งนึกชื่อออกว่ารีโมทโอเค เอาตามนี้เลยครับ นี่มาแนะนำของดีๆให้ใช้ครับหลักร้อยครับ โอเคครับ